ครับก็จาก EP ที่แล้วนะครับเราก็ได้พบกันไปแล้วนะครับกับการลงทุนในช่วงของไตรมาส 3นะครับว่ามี sector ไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมก็มา EP นี้นะครับก็จะเป็น EP ถัดมานะครับก็จะ มาพบกับนะครับว่ามี sector ไหนที่น่าจะลงทุนถัดไปนะครับกับตัวของฝ่าวิกฤตการลงทุนด้วยชุดหุ้นแห่งโอกาสในครั้งนี้นะ ครับผมก็ตามที่มินัทได้มีการนำเสนอไปนะครับการลงทุนในช่วงไตรมาส 3นะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของ defensive มากขึ้นนะครับผมก็ตัวของกลุ่มหุ้นหนึ่งนะครับที่เป็นหุ้นของกลุ่ม defensive เลยนะครับก็คือในตัวของ consumer staple นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับตัวของ consumer staple กันนะครับก็น้องม่อนครับช่วยอธิบายให้กับทางท่านผู้ฟังได้เข้าใจหน่อยนะครับว่าตัวของ consumer staple เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ
ครับพี่จ๊อบหุ้นกลุ่ม consumer staple นะครับก็คือหุ้นของกลุ่มสินค้าที่เป็นสินค้าจำเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ประจำวันนะครับหรือสินค้าต่างๆที่ จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะครับพวกยาต่างๆนะครับยกตัวอย่างหุ้นนะครับก็จะมีพวก CPALL นะครับ Makro แล้วก็ BJC ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเลยที่คู่กันมานะครับก็คือ consumer discretionary นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยครับผม ซึ่งตัวอย่างของสินค้าก็จะได้แก่พวกโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับ โดยหุ้นกลุ่มนี้ก็จะมี Com7 นะครับผมแล้วก็ JMart ครับพี่จ๊อบ
ครับ อ๋อครับผมก็เหตุผลหนึ่งที่เราเลือกในตัวของ consumer staple นะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของการที่มันช่วย hedging ในตัวของเงินเฟ้อได้นะครับก็ตัวของ top pick ที่พี่นัทเขาเลือกไว้นะครับก็จะเป็นในตัวของ CPALL นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับว่าเหตุผลที่ CPALL มีความน่าสนใจในช่วงของการลงทุนไตรมาส 3 นี้มันมีอะไรบ้างนะครับผม ก็เหตุผลแรกนะครับที่เราเลือก CPALL มาเป็น top pick ในช่วงของไตรมาส 3 นี้นะครับก็คือตัวของ CPALL เองเนี่ยเป็นหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากช่วงของเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวช่วยให้น้องม่อนอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับว่าทำไม CPALL ถึงได้รับประโยชน์จากช่วงของเงินเฟ้อที่สูงขึ้น
ครับพี่จ๊อบปัจจุบันนะครับเงินเฟ้อในประเทศไทยของเรานะครับอยู่ที่ 7.66%นะครับซึ่งหลักๆแล้วนะครับมาจากราคาวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางการเกษตรและค่าพลังงานที่สูงขึ้นด้วยนะครับแต่ค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะครับทางบริษัทนะครับสามารถ pass through ไปยังราคาของสินค้าได้และเนื่องด้วยนะครับ demand ของกลุ่มนี้นะครับค่อนข้างที่จะ inelastic กล่าวคือยังไงผู้คนก็ยังจำเป็นต้องใช้นะครับยังจำเป็นต้องซื้อซึ่งมันจำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับยอดขายของ CPALL นะครับแทบจะมีผลกระทบเล็กน้อยเลยครับแทบจะแบบมีแค่ทาง ticket ที่จะลดลงนิดหน่อยแต่ก็จะถูก offset ด้วย spending per ticket นะครับที่จะสูงขึ้น และถ้าจะดูนะครับว่าเงินเฟ้อจะกระทบกับทางบริษัทยังไงนะครับก็อาจจะมีแค่ทางต้นทุนในการดำเนินงานเท่านั้นที่เพิ่มขึ้นจากค่าสาธารณูปโภคนะครับเช่นค่าน้ำมันที่สูงขึ้นและค่าไฟที่สูงขึ้นนะครับผม โดยนะครับมันจะกระทบกับทาง 7-Eleven นะครับที่ต้องเปิด 24 ชั่วโมง 7 วันนะครับผมส่วนค่าน้ำมันก็อาจจะไปกระทบกับค่าโลจิสติกค่าขนส่งของของ 7-Eleven นะครับรวมถึงแมคโครแล้วก็โลตัสด้วยนะครับผม
ครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่เราเลือก CPALL เป็น top pick ในช่วงไตรมาส 3นะครับก็ในเรื่องของการเปิดประเทศนะครับแล้วก็การยกเลิกในตัวของไทยพาสนั่นเองนะครับผมก็อันนี้น้องม่อนมีความเห็นว่าไงครับผมสำหรับตัวของประเด็นนี้
ครับพี่จ๊อบในปัจจุบันนะครับการกลับมาทำงานที่ออฟฟิศของพนักงานนะครับรวมถึงการที่นักเรียนกลับมาเรียนที่โรงเรียนนะครับและการทำให้โควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นนะครับช่วยเพิ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องเลยครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับการยกเลิก Thailand Pass นะครับจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวให้กลับเข้ามานะครับถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าช่วง pre covid ก็ตามแต่ยังไงก็ดีนะครับกลุ่มธุรกิจที่ได้แก่กลุ่ม hotel restaurant และคาเฟ่ก็จะมียอดขายที่โตขึ้นอย่างต่อเนื่องแน่นอนซึ่งยอดขายตรงนี้ครับทาง CPALL ก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะครับเพราะว่า CPALL เป็นทั้งกลุ่มทั้งขายปลีกและขายส่งที่เป็นกลุ่มที่ขายอาหารและเครื่องดื่มด้วยครับพี่จ๊อบ
ครับผมก็อันนี้ก็คือเป็น 2 เหตุผลสำคัญนะครับที่เราเลือกในตัวของ CPALL นะมาเป็น top pick ในช่วงของไตรมาส 3 แล้วก็คือประการแรกนะครับตัวของ CPALL เองเนี่ยก็คือเป็นหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากตัวของค่าเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะครับก็สามารถ pass on ในตัวของค่าใช้จ่ายต่างๆไปได้นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของการเปิดเมืองแล้วก็เปิดประเทศนะครับก็ทำให้การอุปโภคบริโภคจากต่างชาติเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผม ครับก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่พี่นัทเลือกไว้นะครับเป็น top pick ประจำไตรมาส 3นะครับก็คือกลุ่มของ Utility นั่นเองนะครับก็มีเลือก top pick ไว้ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวนะครับก็เป็นตัวของ GPSC นะครับในตัวของ RATCH แล้วก็ตัวของ WHAUP นะครับผมก็ในตัวของ Utility เองนะครับก็มันมีความน่าสนใจในการลงทุนยังไงครับน้องม่อนในตัวของ Utility
ครับพี่จ๊อบทางด้านของกลุ่ม Utility นะครับมี characteristic นะครับที่ค่อนข้างเหมือนกับบอลนะครับผมเนื่องจากว่ามี revenue stream นะครับหรือว่ารายได้นะครับที่ค่อนข้างจะแน่นอนเนื่องด้วยนะครับการทำธุรกิจที่ทำเป็นสัญญาระยะยาวนะครับไม่ว่าจะเป็นกับทางรัฐบาลหรือทาง corporate ต่างๆและด้วย demand ที่ inelastic นะครับทำให้บริษัทนะครับมี revenue ที่ค่อนข้างจะสม่ำเสมอ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองเปรียบเทียบกับกลุ่ม utility เป็นบอลนะครับโดยอิงตาม US 10 years bond นะครับซึ่งการลงทุนในบอลนะครับจะเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่ายิ่งผลตอบแทนของบอลนั้นสูงเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้ความน่าสนใจของกลุ่มนี้ลดลงไปด้วยนะครับเพราะว่า characteristic คล้ายกันแต่ว่ามีความเสี่ยงที่สูงกว่านะครับและเมื่อไหร่ที่ผลตอบแทนของบอลนั้นต่ำลงนะครับกลุ่มโรงไฟฟ้าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยครับพี่จ๊อบ
ครับผม ครับในตัวของหุ้นทั้ง 3 ตัวนะครับไม่ว่าเป็นตัวของ GPSC นะครับตัวของ RATCH แล้วก็ตัวของ WHAUP นะครับมีความน่าสนใจในการลงทุนยังไงนะครับเนี่ยน้องม่อนช่วยอธิบายให้กับท่านผู้ฟังได้เข้าใจหน่อยครับ
ครับพี่จ๊อบความแตกต่างของหุ้นทั้ง 3 ตัวนะครับก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของ portfolio นะครับถ้าเราลองมาแยกดูนะครับผม RATCH นะครับจะเป็นหุ้นนะครับโรงไฟฟ้าที่มีสัดส่วน IPP นะครับหรือโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับที่เยอะไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับซึ่งโรงไฟฟ้า IPP นะครับจะไม่ได้รับผลกระทบจากการที่ค่าใช้จ่ายเรื่องต้นทุนเชื้อเพลิงสูงขึ้นนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับถูกรับผิดชอบโดยรัฐบาลเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงที่พลังงานเป็นขาขึ้นนะครับ ช่วงนี้นะครับโรงไฟฟ้า IPP นะครับจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยครับพี่จ๊อบ ส่วนทางด้านของ
อืม
GPSC นะครับจะเป็นโรงไฟฟ้าที่มีสัดส่วน SPP และ VSPP นะครับหรือโรงไฟฟ้าขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับที่เยอะซึ่งโรงไฟฟ้า SPP และ VSPP นะครับจะอิงราคาขายไฟนะครับส่วนใหญ่ตามราคาของ FT ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับกลุ่มนี้จะได้ประโยชน์ถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลประกาศปรับขึ้นค่า FT นะครับแต่ก็ต้องดูค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานด้วยนะครับว่าจะปรับตัวสูงขึ้นเกินกว่าค่า FT ที่ปรับขึ้นหรือไม่นะครับ
อืม อืมผมพี่ก็ได้ยินมาเหมือนกันนะว่าตัวของรัฐบาลเองเนี่ยจะเพิ่มค่า FT นะครับก็เหมือนค่าไฟในช่วงไตรมาสหน้าเนี่ยจะสูงเป็น6บาทเลยใช่ไหมครับน้องม่อน
ใช่ครับพี่จ๊อบและยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ WHAUP ครับผมตัวนี้นะครับค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวเลยครับเพราะว่ามีสัดส่วนโรงไฟฟ้า IPP และ VSPP และบวก SPP นะครับที่เท่าๆกันนะครับแถมยังมีรายได้จากการขายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ portfolio ของ WHAUP นะครับจะค่อนข้าง diversify และ balance ครับผมไปยังสาธารณูปโภคต่างๆครับพี่จ๊อบ
อืมก็สรุปได้ว่าที่พี่นัดเลือกมาเนี่ยก็คือค่อนข้าง balance เลยนะครับก็มีทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะครับก็ตัวใหญ่อย่างตัวของราชบุรีเองเนี่ยเขาก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากตัวของต้นทุน ต้นทุนค่าพลังงานที่สูงขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ในตัวของอย่างตัวของ GPSC เนี่ยก็คือก็ได้รับประโยชน์จากตัวของค่าไฟที่จะปรับเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายในตัวของ WHAUP ก็มี portfolio ที่ค่อนข้าง balance นะครับผม ครับก็เชื่อว่านะครับหุ้นที่เรานำมาฝากในครั้งนี้นะครับก็น่าจะทำให้นักลงทุนทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในการลงทุนในช่วงของไตรมาส3นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีหุ้นในกลุ่มไหนสำหรับในตัวของฝ่าวิกฤตการลงทุนด้วยชุดหุ้นแห่งโอกาสในครั้งนี้นะครับผมเอกรินทร์วงศ์ศิริครับ
แล้วผมฤทธิวัฒน์อัศวเหมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ